สำหรับทริปนี้นะคะวันจะพาทุกคนขึ้นเหนือไปรับอากาศเย็นๆกันค่ะ และครั้งนี้วันมาที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่สำหรับที่พักของเราในครั้งนี้นะคะ เราจะไปพักที่หมู่บ้านผาปู่จอมค่ะ ที่นี่นะคะจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่รอบล้อมไปด้วยภูเขาค่ะ แล้วก็จะมีโฮมสเตย์มากมายเลยนะคะ ที่อยู่ในที่นี่รับรองว่าได้มาที่นี่ได้สัมผัสอากาศเย็นๆฟินๆกันแน่นอนค่ะ และที่วันพักในครั้งนี้ก็คือม่อนแสนลี้โฮมสเตย์ผาปู่จอมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้วันอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะวันมาถึงเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดินทางมาเมื่อวานเลยจากกรุงเทพนะคะ ก็มาถึงช่วงเย็นๆค่ำๆแล้วตอนนี้วันก็เลยนอนที่ Hop Inn หนึ่งคืนค่ะ ก็เป็นการแบบมาเช็คอินนอนราคาไม่แพงนะคะ และที่สำคัญที่ชอบนอน Hop Inn เพราะว่าที่นี่ตอนเช้าเขามีกาแฟสดให้เราทานด้วยค่ะ และเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยววันจะออกไปหาอาหารเช้าทานก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคนวันก็มาทานอาหารค่ะ มาทานอาหารเช้ากันที่ร้านโจ๊กนายโตนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในร้านกัน เขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองก็จะมีอาหารเช้า โต๊ะนั่ง โอ้ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวหลายคนก็ดูว่าร้านโจ๊กนายโตเนี่ยมีเมนูอะไรกินบ้างนะคะ ก็จะมีนี่เลยพวกอาหารเช้าต่างๆ พวกไข่กระทะอาหารเช้าเนาะเราก็จะมีพวกขนมปังปิ้ง เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทเองนะ ก็ขนมปังสังขยาก็มีค่ะ เมนูทานเล่นก็จะมีข้อไก่แล้วก็ตีนตีนไก่ตุ๋นตัวนี้เป็น recommend ของทางร้านเลย แล้วก็เมนูเครื่องดื่มต่างๆ พวกกาแฟกาแฟสดกาแฟโบราณมีหมดเลย แล้วก็มีเมนูโจ๊กเมนูอาหารตามสั่งพวกกะเพราต่างๆ ก็มีด้วยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่วันสังเกตเห็นจากเมนูร้านนี้เลยนะคะ ก็คือทุกๆรายชื่อเมนูค่ะ จะมีภาษาไทยแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีภาษาอังกฤษและภาษาจีนกำกับอยู่ด้วยค่ะเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยเลยเนี่ย ก็จะมีเมนู อ่าเนี่ยค่ะ เห็นไหมทุกเมนูเลย แสดงว่าร้านเนี้ยก็จะมีแบบชาวต่างชาติเข้ามาทานเยอะ โดยเฉพาะคนจีนมันจะเห็นคนจีนมาทานร้านนี้เยอะมากตอนที่มันนั่งอยู่เนี่ยมีเดินเข้าออกเยอะมากเลยค่ะ นี่อันนี้ก็หน้าตาเมนูตีนไก่ตุ๋นค่ะทุกคนเป็นเมนู recommend ของที่นี่เลยนะคะ ระหว่างรออาหารเราก็กินตีนไก่ตุ๋นเดี๋ยวเอาตรงน้ำอืมอืมแบบว่าดูดเนื้อออกจากกระดูกเลยเหรอแทบไม่ต้องเคี้ยววันเนี้ยโจ๊กก็จะมีโจ๊กหมูแล้วก็โจ๊กหมูไข่ลวกโจ๊กหมูไข่ลวกเป็น recommend ของที่นี่อืมโจ๊กเขาใส่ซอสมาให้แล้วนะมันก็จะมีความแบบหอมซอสเลยข้าวต้มโจ๊กต้องใส่พริกสูตรใครคือมันเป็นคนกินใส่พริกโจ๊กเขาอร่อยเลยนะหอมโจ๊กเลยทานอาหารเช้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ว่ากำลังจะออกจากร้านนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าร้านนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่เวลาใครหาอาหารเช้าที่เชียงใหม่ทาน ก็ลองแวะมาร้านนี้ได้ราคาไม่แพงเลยนะคะ อย่างโจ๊กเนี่ยก็เริ่มต้นที่จานละสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็นี่เลยบรรยากาศร้านเล็กๆอย่างนี้น่ารักน่ารักนะคะทำกันเองแบบดูร้านเป็นแบบมินิมอลน่ารักมากเลยคืนนี้นะคะวันจะไปโซนแม่แตงค่ะ วันจะไปนอนที่ม่อนแสนลี้ค่ะ เดี๋ยวระหว่างทางมีที่เที่ยวอะไร เดี๋ยววันก็จะแวะเที่ยวไปด้วยนะคะ เดี๋ยวออกเดินทางกันค่ะทันด้านทุกคนตอนนี้วันพาทุกคนแวะเที่ยวกันหน่อยดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปพักที่ม่อนแสนลี้กันนะคะ ตอนนี้วันอยู่ที่สวนสนแม่แตงค่ะ เส้นทางนี้นะคะ ก็จะอยู่ติดกับเส้นถนนหลักเลย เส้นทางที่จะอ่าน่าจะเป็นเส้นที่วิ่งจากทางเชียงดาวมา แล้วก็วิ่งเข้าตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ วันมาจากเมืองเชียงใหม่เนี่ยก็ยูเทิร์นนิดนึงก็จะถึงแล้วค่ะ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้หลายๆคนชอบมาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ เพราะว่ามันจะมีทิวสนที่ขึ้นแบบนี้ค่ะ เรียงตัวกันสวยทำให้มุมมองภาพที่ถ่ายออกมานี่คือแบบสวยมากนะคะ แวะมาได้ค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมตรงนี้นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็แวะกันรถเข้าออกอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เป็นหนึ่งสถานที่เที่ยวที่หลายๆคนต้องมากันค่ะ ถ้ามาทางโซนนี้นะคะสำหรับที่นี่นะคะ เขาก็จะเรียกว่าสวนสนแม่แตง หรือสวนผลิตเมล็ดพันธุ์ไม้สนสองใบค่ะ เขาจะตั้งอยู่ที่อำเภอแม่แตงเลยติดกับถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดฝั่งขาเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ระยะทางไปเมืองเชียงใหม่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ เดินทางง่ายมากเลยนะคะ อยู่ติดถนนหลักก็หาไม่ยากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนกันค่ะ สวยนะคะ บรรยากาศที่นี่เหมาะกับการเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทุกคนให้มาถ่ายรูปกันถ้ามาในโซนทางนี้นะ หรือใครอยู่เที่ยวในตัวเมืองแล้วอยากมาเที่ยวอ่ะ ก็ขับรถมาได้เลยประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ค่ะ ก็วันก็เก็บภาพบรรยากาศที่นี่มาฝากทุกคนแค่นี้ก่อน เดี๋ยววันกำลังจะขึ้นไปที่พักนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่แม่แตง เราจะไปพักที่ม่อนแสนลี้กันค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเขาบอกว่าที่นี่สวยนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนให้หมดเลยทั้งห้องพักบรรยากาศโดยรวมแล้วก็ว่าที่นู่นมีอะไรทานบ้างนะคะ ไปไปกันดีกว่า เที่ยวป่าสนที่แม่แตงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปที่พักกันค่ะ ม่อนแสนลี้นะคะ จะเข้าตรงแยกป้ายบอกทางปางช้างแม่ตะมานค่ะ หลังจากเราเลยแยกนี้มาแล้วนะคะ ถนนก็จะเป็นถนนที่ขับง่ายค่ะ แล้วสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้นะคะ แต่พอเราขับไปเรื่อยๆทางอาจจะแคบลงนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะถึงที่พักเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางขึ้นเขาก็ขับรถกันด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ สำหรับที่หมู่บ้านผาปู่จอมนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ภายในการดูแลของนิคมส่งเสริมชาวเขาเชียงดาวค่ะ มักเรียกกันว่านิคมเชียงดาว ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ชาวบ้านแถบนี้นะคะ เขาก็จะปลูกกะหล่ำปีกันปีละครั้ง โดยใช้น้ำจากภูเขา ซึ่งเป็นน้ำจากธรรมชาติเลยค่ะ นอกจากไร่กะหล่ำปีแล้วชาวเขาที่นี่ยังมีไร่ส้มนะคะ แต่เสียดายมากๆเลยตอนช่วงที่วันมาเนี่ยยังไม่มีผลส้มนะคะ เขาแนะนำว่าให้มาตอนช่วงปลายปีค่ะ ก็จะได้เห็นผลส้มกันแน่นอน นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยววันจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศห้องพักด้านในกันนะคะ วันพักเป็นกระโจมหกค่ะ นี่โอ้ย กระโจมหกนี่แล้วก็จะเป็นห้องนี้ในนี้จะเป็นทางเข้านะคะ เป็นห้องจะเป็นแบบกระโจม แล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็อ่างแช่น้ำแยกต่างหากเลย และด้านหลังวันก็คือจะเป็นกระโจมที่เราพักคืนนี้นะคะ กระโจมของเรานะนี่คือบรรยากาศด้านในนะคะ โอ้เขาก็จะมีเครื่องไม่มีแอร์นะคะ แต่จะเป็นเหมือนแบบเครื่องเครื่องแอร์ทำแอร์ตัวเล็ก แล้วก็จะเป็นที่นอน มีที่นอนให้มีทีวีด้วยเหรอทุกคน มีทีวีด้วยค่ะ แล้วก็เป็นกระโจมที่กว้างอยู่เลยนะคะ สามารถมีพื้นที่ด้านข้างให้เราได้วางของหรือนั่งทำงานอะไรได้ด้วยค่ะ มีเสื้อคลุม ไดร์เป่าผมแล้วก็อุปกรณ์อาบน้ำ แล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำนี่ก็จะเป็นห้องน้ำทางด้านนี้ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะ โอเค นี่ก็คือคร่าวๆของที่พักกระโจมของเรา วันอยู่กระโจมหกอยู่ตรงกลางเลยค่ะ ห้องพักก็จะเป็นแนวแบบสไตล์กระโจม แล้วก็จะมีพื้นที่ด้านหน้าด้านข้างให้เราได้ออกแบบมานั่งเล่นกันด้วยนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีอ่างแช่น้ำด้วย ให้เราได้นอนแช่น้ำช่วงเย็นๆหรือช่วงเช้าๆก็ได้นะคะ บรรยากาศดีอยู่นะ หลายๆคนจะเห็นว่าเป็นกระโจม แต่มันเป็นกระโจมที่นอนสบายมากๆเลยนะคะ ด้านในกระโจมเนี่ยเขาก็จะมีที่นอนให้ แล้วก็จะมีแอร์ตัวเล็กค่ะ เป็นแอร์แบบเคลื่อนที่ได้อะค่ะ แต่เขาห้ามเคลื่อนย้ายนะ อยู่ด้านในกระโจมด้วย จะมีมีทีวีด้วยนะคะในกระโจม เราจะไม่ค่อยเห็นว่ากระโจมส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีทีวีเนอะ แต่ที่นี่มีทีวีให้ด้วย แล้วก็มีอุปกรณ์ในการอาบน้ำทั้งเสื้อคลุม ผ้าเช็ดตัวนะคะ อุปกรณ์อาบน้ำน้ำร้อน การน้ำร้อนน้ำอะไรอย่างเงี้ยมีให้ครบเลย และยังมีพื้นที่ด้านข้างที่นอนให้เราได้นั่งกันได้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นกระโจมที่ค่อนข้างกว้างเลย ส่วนตรงที่วันนั่งอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าห้องอะทุกคน ตอนนี้ลมพัดเย็นสบายมาก โอ้โห เช็คอินเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศแดดเป็นใจมากๆเลย ไม่ได้ร้อนมาก แล้วก็ยังแถมยังมีลมพัดเข้ามาอีก คือแบบ แล้วตรงเนี้ยวิวสูง มองลงไปนี่คือเห็นหมู่บ้านเลยนะคะ เห็นบ้านเห็นโฮมสเตย์ต่างๆ โอเคเลยตรงนี้ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยววันจะพาทุกคนไปเดิน ไปเดินดูบรรยากาศรอบๆของที่พักกันบ้างนะคะ อันนี้วันอยู่โซนด้านหลังที่พักเนอะ เดี๋ยววันจะเดินไปด้านหน้าค่ะ เพื่อจะมองย้อนขึ้นมาว่าที่พักของเรามันสวยแค่ไหนค่ะ ตรงนี้เลยนี่ก็จะเป็นตรงด้านหน้าเต็นท์กระโจมที่วันพัก วันจะพักอยู่หลังกลางนะคะ เป็นกระโจมหก เดี๋ยววันจะพาเดินไป เฮ้ยเขาทำแบบมุมถ่ายรูปไว้ให้คือแบบสวยเลย คือมองลงมาก็คือมันจะมีหญ้าสีเขียว แล้วก็จะมีแบบเต็นท์กระโจมอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็คือที่ห้องพักของวันนี่ค่ะ มันจะมีสามหลังที่เป็นอยู่ในส่วนด้านหน้าวันอยู่ตรงกลางค่ะ หนึ่ง สอง แสนลี้นะคะ เขาก็อยู่ในบ้านผาปู่จอม ซึ่งบ้านผาปู่จอมเนี่ยก็จะอยู่ในหมู่บ้านกลางหุบเขาน่ารักน่ารักนะคะ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ที่นี่นะคะก็จะรอบล้อมไปด้วยภูเขาเลย แล้วก็ที่ม่อนแสนลี้เนี่ยเขาก็จะเป็นที่พักสไตล์บรรยากาศแบบนอนแช่อ่างชมวิวภูเขานั่นเองค่ะ บรรยากาศโดยรวมที่มาถึงแม้ถึงแม้จะเป็นตอนกลางวันนะ ก็อากาศเย็นลมพัดสบายค่ะ คือถือว่าเราได้ขึ้นมาบนดอย นิดนึง เพราะว่าตรงนี้พอเราเดินทางมาเราจะขึ้นเขามานิดนึงนะคะ มองวิวสูงลงไปก็อากาศกำลังดีเลยค่ะที่นี่ เนี่ยทุกคนเดี๋ยววันจะพาทุกคนเดินไปอยู่ตรงสวนส้มนะคะ ตรงนี้เขาจะมีสวนส้มเอาไว้ให้เราได้แบบถ่ายรูปกันด้วย เฮ้ยทุกคนเราเดินมาแล้วเราก็เห็นว่าแบบมันคือส้มปลอมค่ะ แต่ว่ามันได้ฟีลลิ่งมากเลยนะ ตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นผลส้มจริงเนาะ พอเราเดินมาดูใกล้ๆ อ๋อ มันเป็นของปลอม แต่แบบสวยอยู่ ถ่ายรูปออกมาน่าจะสวยเลยแหละทุกคน อุ้ยทุกคนฝนตก เดี๋ยวหลบฝนก่อน <laughs> ตอนแรกพูดแบบว่าจะมาถ่าย เดี๋ยวมาถ่ายให้ใหม่นะ ฝนตกฝนตก รีบเลย เดี๋ยวกล้องเปียก พอฝนตกลงมานะคะ ก็จะทำให้อากาศที่นี่เย็นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แล้วประกอบกับได้ยินเสียงฝนแล้วนะคะ ก็ทำให้รู้สึกแบบผ่อนคลายขึ้นมาทันทีเลยค่ะ รู้สึกชวนง่วงชวนพักผ่อนมากๆเลย ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะคะทุกคนฝนตก แต่เวลาฝนตกอ่ะ ก็แอบดีใจนิดๆว่าช่วงเช้าเราจะเจอหมอกแน่ๆเลยอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าหลังฝนเวลาอยู่บนที่สูงๆอ่ะ มันจะเจอหมอกทุกครั้งเลยค่ะ แล้วตอนนี้ฝนมันลงเม็ดไปปล่อยถ่ายรูปไม่ได้ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินที่ร้านอาหารของโรงแรมกันดีกว่าค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีบริการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเราขึ้น ไปด้านบนกัน นี่ตอนนี้มันก็นั่งอยู่ตรงส่วนในของล็อบบี้เช็คอินแล้วก็เขาก็เป็นร้านอาหารด้วยนะคะ สามารถสั่งอาหารเครื่องดื่มอะไรทานตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถชมวิวสวยๆมุมสูงแบบนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้ว่ากำลังนั่งชมหมอกอยู่ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกอยู่แล้วก็หมอกขึ้นแบบฟุ้งมากตรงภูเขา หมอกสวยๆนะคะ ตรงม่อนแสนลี้เนี่ยมันก็จะเป็นอยู่ในส่วนหนึ่งของแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งที่ที่ต้องขับขึ้น อ่ะขึ้นดอยมานะเพราะเราขับขึ้นเขามา แล้วก็จะในตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่าผาปู่จอมบ้านผาปู่จอม ซึ่งก็จะมีทั้งบ้านผู้คนอาศัยอยู่ แล้วก็จะมีทั้งโฮมสเตย์ที่พักต่างๆอยู่เยอะเลยนะคะ แล้ววันก็พักที่ม่อนแสนลี้นี่ก็เป็นที่พักของเราที่พักของเราสวยนะคะ คืนนี้ที่เราพักกัน แล้วก็ตอนนี้ค่ะที่วันยืนอยู่ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นในส่วนของล็อบบี้เช็คอินแล้วก็ในส่วนของร้านอาหารเขาด้วยก็ฝนตกนะคะ ก็เลยมาหลบฝนนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดฝนหยุดแล้วเนี่ยจะไปเก็บภาพบรรยากาศต่อช่วงเย็นๆหลังฝนตก ก็แอบลุ้นว่าวันนี้ฝนตกแล้วพรุ่งนี้เราจะได้เห็นหมอกกันบ้างค่ะ ส่วนตอนเย็นเราก็ไม่ต้องออกไปไหนเลย เพราะว่าที่นี่เป็นมีร้านอาหารอยู่แล้ว เราก็จะกินหมูกระทะกันนะคะแต่เราจะไปทานหน้าห้องเลย แล้วเนี่ยเราเดินมาให้พี่จัดสั่งเซตหมูกระทะไว้ให้ไปส่งตอนเย็น แล้วไปกินหมูกระทะกันดีกว่า นี่ หมูกระทะเขาก็คือจัดมาให้แบบเซตใหญ่มากเลยนะส่วนวันว่าสองคนเนี่ยก็คือทานอิ่มเลย แต่ถ้าใครไม่อิ่มก็สั่งเพิ่มได้ นอกจากหมูกระทะแล้วเขาก็ยังมีบริการอาหารอื่นๆด้วยอาหารตามสั่งอย่างพวกผัดกะเพราไข่เจียวข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหมดเลย สั่งได้ อืม อืม ก็เดี๋ยววันนี้วันอาจจะขอนั่งกินหมูกระทะไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาถ้าอากาศดีๆ เดี๋ยววันจะนอนแช่อ่างตีฟอง แล้วก็จะเก็บภาพมาฝากทุกคนกันค่ะ แต่ตอนนี้หิวมาก เดี๋ยวขอไปกินหมูกระทะก่อนนะคะ อยากจะกินหมูกระทะบรรยากาศดีๆอย่างที่วันนั่งทานอยู่นี้ มาทานที่ม่อนแสนลี้กันนะคะ นี่ค่ะ Morning ค่ะทุกคนก็สำหรับอาหารเช้านะคะ เขาก็จะมาเสิร์ฟให้ถึงห้องเลยค่ะ ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ แดดก็เริ่มแรงแล้ว แต่เมื่อตอนเช้าเนี่ยประมาณสักหกโมงกว่าๆค่ะ ก็ตื่นมาเก็บบรรยากาศของที่นี่อยู่ก็หมอกก็จะไม่ได้เห็นด้านหน้าที่พักนะคะ แต่ว่าจะเห็นในโซน ตรงภูเขาที่อยู่ด้านหน้าเราค่ะ สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยนะ ก็สวยบรรยากาศดีอากาศดีเลยค่ะทุกคน ส่วนอาหารเช้าเขาก็จะเสิร์ฟเป็นแบบข้าวต้มขนมปังไข่ต้มแล้วก็ชากาแฟให้กับเรานะคะ ก็บรรยากาศทานอาหารเช้าลงท้องกันก่อนค่ะ ใช่ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณเก้าโมงแล้วค่ะวันก็กำลังจะเช็คเอาท์ออกจากที่นี่นะคะก็สำหรับที่พักที่ม่อนแสนลี้นะคะที่นี่วันว่าให้เป็นอีกหนึ่งที่พักที่น่ามาพักมากๆเลยค่ะ ขออนุญาตใส่แว่นก่อนคือแบบโดนแสงแดดแล้วตาหยีตลอด นี่เลยค่ะ <sighs> เดินไปเช็คเอาท์มาคือขึ้นบันไดเหนื่อย นี่ค่ะก็ตอนนี้วันก็กำลังจะเช็คเอาท์ออกจากม่อนแสนลี้เพื่อที่จะเดินทางต่อไปเที่ยวที่ม่อนแจ่มกันค่ะระหว่างทางเนี่ยวันก็จะไปเก็บสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมาฝากทุกคนกันด้วยนะคะก็ใครกำลังหาที่พักแถวผาปูจอมแถวแม่แตงอะค่ะก็แนะนำที่ม่อนแสนลี้ที่นี่ได้เลยที่วันพักเพราะว่าที่เนี่ยเขามีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยนะคะเนี่ยตรงที่วันเดินลงมาตรงเนี้ยค่ะมันก็จะเป็นทางเดินลงไปลานจอดรถซึ่งก็จะแบบมีมุมถ่ายรูปนะคะอย่างที่วันเก็บบรรยากาศมาฝากทุกๆคนกันตามในคลิปเลย นี่ค่ะ ห้องพักของเรานะคะ บรรยากาศยามเช้าๆก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเลยสำหรับม่อนแสนลี้มาช่วงไหนดีก็แนะนำว่ามาช่วงปลายปีน่าจะดีที่สุด เพราะว่าที่นี่เขามีการแบบปลูกต้นส้มกันด้วยนะคะ เขาก็จะมีแบบกิจกรรมเหมือนแบบเดินไล่ส้มถ่ายรูปกับไล่ส้ม แล้วก็เก็บผลส้มได้ด้วยค่ะ ก็ตอนที่วันมาเนี่ยมันยังไม่มีกิจกรรมนี้ เพราะว่าส้มยังไม่ออกเนาะก็ลองมาดูกันได้ค่ะ ใครเห็นคลิปแล้วผ่านไปแล้วเนี่ยก็มาเที่ยวมาลองดูก็ได้สอบถามทางที่พักก่อนก็ได้ค่ะ ว่าผลส้มจะมีช่วงไหนอะไรเงี้ยเผื่อได้มาเที่ยวกัน โอเค ไปแล้วค่ะทุกคนฝากม่อนแสนลี้ในคลิปนี้ของวันไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจทัก inbox เพจของม่อนแสนลี้ได้เลยค่ะ ที่พักสวยมุมถ่ายรูปเยอะจริงๆ แล้วก็อาหารอร่อยด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบา ย
'Cause there's a hunger in the face of doubt, reaching on and reaching out. Here comes the flame, burning free.
ก็สำหรับทริปเชียงใหม่ของเรายังไม่ได้หมดเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ เชียงใหม่ของเรายังมีไปอีกหลายๆที่รับรองว่าจะหาสถานที่ที่สวยๆ อากาศดีๆมาฝากทุกคนกัน และทริปต่อไปของเราก็คือม่อนแจ่มค่ะ รอติดตามกันได้เลย